ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาอยู่กับผมนะครับอั๋นโตออโต้คาร์นะครับที่สาขาเนติครับ วันนี้อั๋นจะมาทำการรีวิวสัมภาษณ์ลูกค้าท่านหนึ่งครับที่มาทำการซื้อรถกับทางร้านนะครับ เดี๋ยวเราไปพบกับพี่เขากันเลยครับว่าวันนี้พี่เขามาซื้อรถอะไร และความประทับใจที่พี่เขาได้รับกลับไปจากศูนย์รถยนต์มือสองโตออโต้คาร์ในวันนี้มีอะไรบ้าง สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับเดี๋ยวอั๋นขออนุญาตถามชื่อก่อนเลยครับ
ก็พี่หญิงนะคะ
พี่หญิงครับ พี่หญิงมาซื้อรถอะไรครับวันนี้
Toyota Camry ค่ะ
Toyota Camry สภาพรถเป็นไงพี่หญิง
ดีค่ะ แล้วก็ได้รถเร็วด้วย
นะฮะ
ค่ะ
ครับพี่หญิงอ่านถามนิดนึงพี่หญิงนิดนึงครับ อันนี้พี่หญิงดูมาจากสื่อโฆษณาไหนครับพี่
Facebook ค่ะ
Facebook ก็คือเพจศูนย์รถยนต์มือสองโตโต้คาร์
ใช่ค่ะ
ครับ แล้วก็เลยตัดสินใจเข้ามา
ใช่ค่ะได้หรือเปล่าคะเนี่ย
ครับพี่
เดินผ่านไปผ่านมา
ได้พี่ไม่เป็นไรครับ
ค่ะ
ครับพี่
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวอ่านนะครับ จะให้พี่หญิงลองคอมเมนต์นะครับ พี่ติชมได้เลยครับพี่เกี่ยวกับด้านการบริการ และภาพรวมโดยรอบทั้งหมดของศูนย์รถยนต์มือสองโตโต้คาร์ครับพี่หญิง ว่าเราควรจะแก้ไขและปรับปรุงอะไรตรงไหนเพิ่มเติมบ้างครับผม
ค่ะ ค่ะ ก็เป็นน้องใหม่ของการซื้อรถในเต็นท์นะ จริงๆเรากลัวการซื้อรถในเต็นท์มากค่ะแล้วก็
ครับ ครับพี่หญิง
มาที่นี่นะคะ จะบอกว่าน้องอั๋นดูแลดีมากนะคะ อยากได้อะไรน้องเขาจัดให้หมดค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งไฟแนนซ์ที่ทำเรื่องให้น้องน็อตนะคะ ที ที บี พูดได้ไหมอะ
ได้ได้ครับพี่
ดีมากบริการแล้วก็ให้ความกระจ่าง รู้เลยว่าตัวเองจะได้หรือไม่ได้ เพราะฉะนั้นมาที่เนี่ย
<laughs>
เราจะแบบมั่นใจว่าเราจะได้รถหรือไม่ได้รถ
ครับพี่
มีทีมงานดีค่ะ
ครับพี่หญิงขอบคุณมากครับพี่
ดีทุกอย่างค่ะ
เดี๋ยวสุดท้ายครับพี่หญิงจะเป็นแบบประเมินการให้คะแนนตัวเซลล์ก็คืออ่านเองครับพี่
ค่ะ
เดี๋ยวอ่านจะทำการนับหนึ่ง สองและสามครับพี่
ค่ะ
ถ้าวันนี้อ่านเป็นโตโต้คาร์มาตรฐานที่คุณวางใจผ่านเกณฑ์ของพี่หญิงให้พี่หญิงกดไลค์ให้อ่านหน่อย
ได้ค่ะ
แต่ถ้าเกิดยังไม่ประทับใจครับพี่หญิงนั่งเฉยๆได้เลยตรงนี้อาจจะเก็บไปแก้ไขและปรับปรุงให้มันดีขึ้นครับพี่หญิง
ได้ค่ะ
ครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับว่าวันนี้พี่หญิงจะกดไลค์ให้อ่านหรือเปล่า จะเป็นโตโต้คาร์มาตรฐานที่คุณวางใจได้หรือไม่
<laughs> ได้ค่ะ
หนึ่ง สองและสามครับ
ให้เลยค่ะ
โอ้โห ขอบคุณพี่หญิงมากๆครับครับ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
วันนี้อ่านในฐานะตัวแทนของโตโต้คาร์ครับพี่หญิง ต้องขอบคุณพี่หญิงและครอบครัวมากๆครับ
ค่ะ
และยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวของโตโต้คาร์ครับพี่ ขอบคุณครับ
ค่ะ เดี๋ยววันหน้าจะมาซื้ออีกหนึ่งคันนะคะ
ได้ครับพี่ยินดีเลยครับพี่ขอบคุณครับ
ค่ะ